กด play เลยนะพี่ ว้ายผี
ผีอะไรอ่ะ
หัวตาแดงอะทำไมเปิดเกิดมาแล้วตาแดงเลยล่ะ
แต่
มาถึงก็ตกใจเลยอันนี้เป้าหมายหลักก็คือแบบว่า
พี่กด reset
หาเบียร์ให้เจอก่อนนะจุดจุดนี้
พี่ reset จนกว่าจะเจอหูพี่
โอเคนี่ไงนี่ไงใช่ไหมใช่ไหมมันเห็นเสื้อ เดี๋ยว เบียร์ไปไหนแล้วอะ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่
เมื่อกี้เหมือนเห็นชายเสื้อ
พี่พี่พี่ผีไปหาผีไปหา
ทำไมมันมืดล่ะอ้ายผีตาแดง
แต่
เตะผีตาแดงเลย
แล้วก็ลูกศรอันน่ะ
เตะเลยเตะเลยนี่นี่นี่ทำอะไรกับมันไม่ได้ จริงๆแล้วความยากที่สุดคือการหากันจนเจอ
ไม่เจอพี่เจอแล้วเจอแล้วหันหลังมาหันหลังมา
จะยัง <laughs> เบียร์ น้องเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหัวใจจะวาย น้องแกล้งพี่ ไม่หลุดไม่หลุด
โอเคพี่ตามมาตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์ใจเย็นๆโอ้โหมันมืดมากเลยโอเคเห็นละ เฮ้ยมี
เห็นเครื่องนี้ไหมมันเป็นเครื่องที่มีประโยชน์นะ
เห็น เห็นเห็นน้องเอาไปเอาเครื่องมาจากไหนนี่
Robux พี่
เอาจ้ะ Robux ล้วนสินะเนี่ยพี่เห็นแบบเบียร์แบบเป็นเงามากเลยอะ ใจร้ายมองเออเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลยอะพี่จะปรับหน้าจอยังไงได้บ้างนะ
จะเดินช้าๆแล้วกัน
ใช่ใช่ต้องเดินช้าๆ
ปรับแขวน
เออปรับแสงยังไงอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเออเออเห็นจุดจุดละเห็นจุดจุด
อุ๊ยสีเหลือง
เออ อ๋อเครื่องตรวจจับเหรอ
ใช่พี่เห็นไหมพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเครื่องโอ้ my god ผีเบียร์อยู่ไหนพี่เดินนำไปแล้วนะ เอาเบียร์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 อยู่ไหนทำไมเบียร์ไปวนๆกับเขา
ผมมีสองร่างครับ
ใช่ใช่แล้วนี่แล้วนี่ร่างใครเดี๋ยวตกใจ โอเค
<laughs> น่ากลัวน่ากลัว
เออนั่นดี หุยเจอทางแล้ว ว้าว
พี่มา save ก่อนมา save ก่อนมันจะทะลุไป
อืม
work สามพี่ตามมาเลย
โอเค
เดินโดยไม่สนอะไรเลยพี่
โอเคได้เราแป๊บนึงมองไม่ค่อยเห็น ต้องเดินตัวติดกับเบียร์ โอเคอย่างน้อยเบียร์ถือเครื่องอันนี้พี่ยังพอเห็นแสงจากเครื่องนี้
โอเคค่ะ พี่เห็นไฟไหมพี่ก็ต้องเดินตามไฟเหมือนกันนิดนึงแล้วก็ผมจะปักหมุดไว้ด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ เวลาเราปักหมุดเราปักหมุดยังไงอ่ะ กดที่พื้น
ไม่รู้อ่ะในโทรศัพท์มันกด auto มันกดแบบ
หรอ เดี๋ยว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 อ๋อโอเคเจอละโอเค
auto เลยอ่ะ เดินตามมาเดินตามอุ้ยพี่ผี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 
ตกใจตกใจ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไปทางไหนต่อโอเค
อย่ามองหลังอย่ามองหลัง
ไม่มองไม่มองพี่เดินตามจุด
ผิดทางผิดทาง
ผิดทางผิดทางโอเค โอเค
โทษทีพี่
ไม่เป็นไรพี่เดินตามน้องนี่แหละ
เดินตามเดินตามเร็ว
เดินตามคือแบบว่าเกมมันไม่มีที่ให้เกาะชายเสื้อพี่จะไปเกาะชายเสื้อน้องแล้วเนี่ยพี่จะเดินแบบตัวติดเลย
ๆเกาะไม่ได้
เกาะเกาะไปด้วยอย่างงี้เดินอยู่
เดินมาเดินมา เดินมาเลยพี่เร็ว
โอเค เดินตามเดินตามเดินตามอยู่นะฮะห่างกันเพียงแค่ก้าวเดียวก้าวเดียว
ๆวิ่ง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 
วิ่งยังไงเนี่ยพี่ตัวติดหลังน้องแล้วเนี่ยตอนเนี้ยคือถ้าน้องมาดูคลิปนี่คือติดหลังเลยอะ
พี่ผีข้างหลังผีข้างหลังพี่ต้องวิ่งนะ
อ่า วิ่งยังไง
ไม่พี่ต้องเดินธรรมดาเนี่ย
อ่ะพี่อ่าพี่
เดินแบบไม่ต้องสนใจหลัง
อ่าฮะพี่จะไม่หมุนพี่เดินตามน้องพี่เอาตัวติดน้องเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เดินตามมาพี่เดินตามมา
เดิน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 แบบไม่ได้สนใจโลก โอ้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 ไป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 
พี่เดินเร็วๆ
เร็วแล้ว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  โอเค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 
เดินมาเดินมาเดินมา
โอเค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 
นี่พี่ทางยาวทางยาว
อันนี้ทางยาวตรงยาวๆเดินตามเบียร์แบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับไม่สนใจโลกไม่สนใจอะไร
นั่นแหละถูกแล้ว พี่ทำถูกแล้ว
โอ้ย ตื่นเต้นนี่เพิ่งนี่ได้ยินเสียงเพลงเบาๆแล้วนะนี่ขนาดได้ยินเสียงเพลงเบาๆตื่นเต้นเลยนะถ้าพี่เปิดเสียงเพลงดังกว่านี้แย่แน่เลย
ปักแล้วปักแล้วเดินตามมาเลยเดิน
อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ
ตามมา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตอนนี้เขียวอยู่ตรงนี้เขียวอยู่
โอเคโอเคโอเค โอ้ยเหลืองเหลือง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมพี่เดินช้า อ๋อ
อุ้ยเหลืองแล้ว พ
เดินตามน้องเดินตามน้อง
ี่
ครับครับครับ เดินตามอยู่เดินตาม เดินตามอยู่
พี่เดินแบบพี่ต้องยืดเร็วๆเดินอย่าสนใจหลังเดินอย่าสนใจหลัง
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะเดินไปเรื่อยๆอยู่เดินตามน้องอยู่ไม่ต้องกลัว เดินตามน้องอยู่เห็นละเห็นละ
พี่ข้างหลังข้างหลัง
ทำอะไร อ้ายทำไมน้องโดนอะไร
ตอนนี้ผมโดนผีกอด
นั่นสิเมื่อกี้
ไม่นี่เกิดใหม่อยู่ตรงนี้เหรอ
พี่เกิดมาอยู่ไหน
เกิดใหม่อยู่ตรงนี้อยู่พี่
โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวนะเราอยู่ไหนเนี่ย
ตรงไหนอะ อ๋อทางประตูทางประตูพี่
อันนี้คือด่านสามแล้วเหรอ
ผมจำทางได้นะ ใช่พี่ถูกแล้ว พี่เดินตามผมมาเลย
ว้าว โอเคโอเคโอเค
แล้วผมจะบอกให้พี่หยุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะอ่ะฮะเดินตามแล้วอะไรนะต้องบอกให้พี่หยุด
เดินตามมาเลยเดินตามมาถ้าผมบอกให้พี่หยุดพี่ก็ต้องหยุดนะ
อ่ะ อ่ะ
เห็นแสงไหม
เห็น
อุ้ยเหมือนจะมาละโอ้มาแล้วพี่หยุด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  รอให้เขาเดินไปก่อนผ่านก่อนโอเคเดินตามมาเดินตามมา มันเป็นผีต้องหยุดอ่ะ
เอาพี่ต้องหยุดโอเค
พี่หยุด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  โอเคเดินตามมาเดินตามมา
โอ้ยตื่นเต้น โอ้ my god
พี่หยุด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 
ไปทางไหน อุ้ยอุ้ย
มาทางนี้มาทางนี้พี่รอก่อนพี่รอก่อน
อ่ะฮะ
แป๊บนะ โอเคพี่หยุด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  รอให้เขาเดินไปก่อน โอเคพี่เดินตามมาเดินตามมา
โอ้ กลัวที่สุดในสามโลกลา โอ้ยแล้วเพลงก็น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
หยุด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 พี่หยุด เอาเขาไม่มาฮะโอ้มาแล้วมาแล้ว
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
โอเคเดินตามมาเดินตามมาเอ้ยหยุดหยุดหยุด
โอ้เสียงใกล้เสียงใกล้อยู่เสียงใกล้อยู่
พี่เดินตามมาพี่เดินตามมา เดินมาเลยเดินมาเลย
โอ้ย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 กลัว โอ้ยอยู่ที่สว่างก่อน
ตอนนี้เขาเดินตามมาแล้ว
เฮ้ยเหนื่อย ไปทางไหนซ้ายขวา
แป๊บนึงนะพี่รอเขาก่อน
อ่ะฮะ
พี่อย่าเพิ่งเดินพี่อย่าเพิ่งเดิน
โอเค ไปละไปละ
ผมรอแป๊บ
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ต้องรอไปละไปละไปไหนดี
โอเคเขาไปละ
ซ้ายขวาโอเค
เดินตามมาเดินตามมา ลั่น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  หยุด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  โอ้ยอีกนานเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขามาละแป๊บนึง ถ้าเกิดขยับจะเกิดอะไร
สะดุ้ง
โอ้น่ากลัว
ก็ เมื่อกี้สะดุ้ง เขาตีอ่ะ มันจะเสียงเป็นเหล็กอ่ะ
เขาตี ได้ยินได้ยินอยู่แนบหนึ่ง
เสียงมันจะโดนตีเหล็กอ่ะพี่ โอ้พี่เดินตามมาเดินตามมาเลย
อ่ะฮะ
เดินมาเดินมาหยุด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  เดิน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  ผมจะรออยู่ทางนี้ทางนี้ พี่เดินมาเดินมาโอเคหยุดรอก่อนรอก่อน เขาไปไหนอะ
อยู่ข้างหลัง
เอามาละ รอก่อนรอก่อน โอเคพี่เดินมาเดินมา
โอ้ยเขาอยู่ข้างหลัง
พี่ดาวิตาย พี่ตาย
น่ากลัวมากเลย
เห็นไหมพี่มันสะดุ้ง ผมเจอทุกครั้งเลยเราก็สะดุ้งกับ ไอ้ตัวนั้นทุกครั้งเลย
โอ้ my god
ผมลืมบอกให้พี่หยุดอ่ะ
แต่พี่ได้ยินเสียงแล้วนะแต่พี่ไม่คิดว่าเขาจะตามต่อขนาดนั้น
ใช่พี่ ถ้าพี่เห็นหัวมันแดงๆพี่หยุดเลย
อ่าถ้าดำๆยังพอได้ใช่ไหม
พี่เดินตามมาเลยพี่เดินตามมา
โอเค เอาเดี๋ยวทางไหนเนี่ยอ๋อโอเค
ทางนี้ทางนี้ ทางนั้นผมไปแล้วพี่หลงเลย
ว้าย
มาแล้วมาแล้ว
มันแดงมันแดงมันแดง
พี่รอก่อนพี่รอก่อน โอเคพี่เดินมาเดินมาเดินมา พี่เดินมาหยุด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  เฮ้ยรอก่อนเดินไป พี่อย่าตายนะผมสะดุ้ง เสียงตอนตีดังมาก พูดจริง
พี่หลีเสียงเบอร์สองเองนะเนี่ยไม่ได้ว้ายระวังเบียร์
พี่เดินมาพี่เดินมาหาผมพี่เดินมาหาผมก่อน เดินมา นิดนึง ไม่ต้องไม่ต้อง
แป๊บนึง
รอก่อนพี่ เพราะเขายังเดินกลับมา
นั่นสิ
เดิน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 นิดนึงเดิน หยุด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  โอเคพี่เดินตามเดินตามเดินตามเลย
ตื่นเต้นมาก
ไปตรงแสงแล้วหยุด เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เบียร์ยืนนิ่งๆแป๊บนึงนะกินน้ำแป๊บนึง
โอเคพี่
โอ้ยน้ำหมด แป๊บนึงนะแป๊บนึง โอ้ยเหนื่อยมาก อืม เออเขาแดงเขาแดง
พี่เดินมาเดินมา
แป๊บนึงแป๊บนึงเขาแดงเขาแดง ไปได้ยัง ไปแล้วนะ หยุดแล้วบอกนะ
เดินตามมาเลย โอเคหยุดพี่หยุดมาตรงนี้ พี่เดินพังผีตลอดเลยผมมองไม่เห็น
เอาเหรอ
โอเคพี่ แป๊บนึงแป๊บนึง เดินมาเลยพี่ เดินมาหยุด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 
มันเสียงดัง อ้า กลัว
โอเคเดินมาเดินมาพี่เดินมา
ไอ้แดงแดงแป๊บนึงนะปุ๊บปุ๊บโอเค แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เฮ้ยเดี๋ยวเขามาแล้วเขามาแล้ว เขาไปไหนแล้ววะ
เดินมาเดินมาเลยเดินมาเลยพี่ มาผม พี่หยุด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 
อุ้ยเดี๋ยวมันช็อตโอ้ยโอเคเกือบเกือบ
สะดุ้งสะดุ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
พี่เดินมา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 
ฮึบ
พี่กระดึ๊บมาหาผมเลยพี่ไม่พี่เดินมาหาผม
ใช่ใช่
หยุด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 
ทำไมได้ยินเสียงอะไรอะ เงวเงวเงว
เสียงก็ ประตูประตู
โอ๊ยอะไรอะ
เสียงร้องของผี
ผีตรงประตูอีกแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ปกติปกติพี่เดินมาเลยเดินมาเลย ผมก็เจอ ผมเปิดเสียงดังกว่าพี่อีก
จริงเหรอ
ประจำ พี่เดินไปฝั่งนี้พี่เดิ
โอเค
นไปก่อนเดินเลยเดินเลยเดินมาเดินมา
ไหนเนี่ยอ๋อโอเคแป๊บนึงนะ
อันนี้
ผีมาผีมา ผีมา
เดินมาเดินมา
ปึ๊บ มาแล้วแป๊บนึง
พี่หยุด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  รอก่อนรอให้เขาเดินไป
อ่ะฮะอ่ะฮะ อ้า
พี่หยุดก่อนพี่เดินมาแบบตรงโอเคหยุดหยุดหยุดโอเคพี่เดินไปเลยพี่เดินไปเลยไม่พี่อย่าพูด
อ้า แป๊บนึงแป๊บนึง เขามา อย่าเพิ่งเพิ่ง
พี่เดินไปเลยพี่เดินไปเลย หยุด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  เดินไปเลยเดินเดินไปเลยพี่ โอเค กำลังเดินไปกำลังเดินไป
อ่ะฮะ
รอก่อน โอเคพี่เดินตรงมาเดินตรงมาจนถึงตรงนี้ใช่ไหมนะ เดินมาโอเคทางนี้พี่ ผมเคยหลงผมหลงกับทางนี้มากเลย
โอเค
โอ้พี่เดินมาเลยเดินมาเดินมาหยดยาวๆ
ฮะ เอ้ยทำไมมีเสียงตืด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 เบียร์อยู่ไหน
เสียงเครื่องอันนั้นครับเสียงเครื่องนั้น
อ๋อ
นี่พี่มาอยู่ตรงนี้เลยมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มา
โอเค อุ้ย
โอเคพี่ตรงนี้แหละ พี่รอผมก่อนนะก็มาเอาโค้ดก่อน
ได้ อันนี้มันคือเครื่องเหรอ
พี่รู้จักสัญญาณมอสไหมพี่เดี๋ยวผมกำลังทำก่อน
อ่าฮะ
พี่ได้แล้วพี่ได้
ได้แล้ว
แล้วพี่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ไปทาง นะโอเคโอเครอผีมา
ได้แล้วได้แล้วรอก่อนรอก่อน
โอเค
พี่
ไปทางไหน
เดิน
เดี๋ยวรอผีก่อน
ตามเดินตามมา
อ๋อ
พี่อยู่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ เข้ามาได้เลยเหรอ
พี่เดินมาเลยพี่เดินใช่ใช่ใช่ ถูกแล้วถูกแล้วพี่ออกมาเลยพี่โอเค
อ๋อ มันตามมาไหมอะ
นี่เห็นไหมพี่ผมเชี่ยวชาญ แล้วไม่ตามไม่ตามพี่
มันตามมาไม่ได้ใช่ปะ
ตามมาถ้ามันตามมาถือว่าบั๊กพี่
เหรอสวยจังเลยสวยจังเลยว้า
ใช่
ว อันนี้คือที่พักผ่อนใช่ไหม
นี่พี่ไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงเนี้ยมรณะสุดแล้วแต่ตอนผมมันง่ายแล้วเพราะผมรู้แล้วมันเป็นยังไง
โอ้ my god
เพราะว่าผมดูเลขผมก็ง่ายแล้ว
จริงเหรอแบบเล่นเล่น
พี่ดูนะ
เล่นจนหลอนใช่ไหมเนี่ย
ไม่เล่นจนรู้เรื่องละรู้ว่าตรงไหนมันเป็นเลขอะไร
อ่า
พี่เห็น 30กับ38ไหม
อ่ะเดี๋ยวนะสามเห็นสามศูนย์
นั่นแหละคือเลขที่เราต้องเปลี่ยนผมเขียนให้8 8 7 6 6 8 6
อ๋อ
ประตูเปิด
โอ้ my god
เอาประตูไม่เปิดฮะ
เอ๊ะ
ประตูแป๊บนะแป๊บนะ
ได้ได้ได้
ประตูไม่เปิดเออเปิดแล้วพี่เปิดแล้วเปิดแล้วตามมาเลย
โอ้ my god มืดไหม
อ่ะอันนี้พี่ต้องหลบหลังเสานะมันมืดมากพี่ต้องหลบหลังเสา
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่มองอะไรไม่เห็นเลยเบียร์เดี๋ยวก่อน
ใช่
เดี๋ยว
ใช่พี่มองไม่เห็น
แล้วไหนคือเสา
พี่เดินเข้ามาพี่เดินเข้ามา
เดี๋ยว
พี่เห็นอันนี้ผมไหม รอก่อนรอก่อน
พี่ยืนอยู่ตรงที่เบียร์ปักพื้น
โอเคพี่หลบหลังเสาหลบหลังเสา
หลังเสา
พี่เห็นบอสไหม
<gasps> เห็น
หาเสาหาเสาเร็วๆ
เสาอยู่ไหนวะ โอ้ยเสา
หลบก่อนเอ้ยพี่ยกหลบหลบหลบ
เอออยู่ตรงนี้หลบแล้วหลบแล้ว
โอเคอยู่ตรงนั้นโอเคอยู่ตรงนั้นไปนะเดี๋ยวผมตีเอง ตีบอสเองผมตายแล้ว <laughs> พี่ reset พี่
เออ
reset พี่ต้องปักเสานะ
อ่ะฮะเรา
พี่ต้องปักหมุดที่เสา ถ้าพี่เห็นไฟพี่ก็ต้องอยู่ตรงนั้นเลย
ปัก อ่ะฮะปักหมุดที่เสาพี่ยังไม่เห็นเสาเดี๋ยวนะ
พี่รอเสาก่อนพี่รอเสาแล้วพี่ก็ต้องรีบหลบนะ
อ๋อมันมีปืน
พี่หลบอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวยิงเอง พี่อย่ายิงผมปิงผมโดนยิงแล้ว ผมก็ตาย
ตายแล้วเหรออะไรกันเดี๋ยวไหนลองแล้วมันยิงยังไงเนี่ย
ตายพี่ เพราะพี่ยิง
เดี๋ยวนี้ขอลองยิงมันหน่อยดิเอาพี่ตายละ
พี่ต้องยิงโดนบอส
ไม่เห็นโดนอะไรเลย
พี่ไม่ต้องยิงผมจะยิงเองไม่ได้เพราะอะไรหรอกเนี่ยเมื่อกี้พี่ยิงแล้วผมแหลกเลย
เอาเหรออย่างนี้นี่เอง
คือ ไม่เป็นสะเก็ดระเบิดมันโดนตรงเสาไงพี่แล้วมันก็ปิง
อ๋อโอเคงั้นพี่จะหลบอยู่หลังเสา
หลบอยู่ตรงนั้นเลยพี่ไม่ต้องยิงนะ
ฮ่า อ่ะ โอเค
พี่ขึ้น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 
ขึ้นไหนขึ้นข้างบน
ขึ้นไอ้ตรงเนี้ยพี่ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็หลบระเบิดบอสด้วย
ขึ้น โอ้
อย่าตกลาวา
โอ้ โอ้โอ้ยเหนื่อยโอ้ โอ้
พี่เดินไปเรื่อยๆอ่ะพี่เดินไปเรื่อยๆ
โอ้ โอ้ โอ้กระโดดให้ตรง กระโดด
ไม่นะพี่กลายเป็นตัวล่อไปแล้ว
เออไม่เป็นไรน้องยิงไปเลย
พี่เดินวนๆไปเรื่อยๆพี่เดินวนๆไปเรื่อยๆ
อ่ะฮะ อ่ะ อ๋อ
พี่ไม่ต้องกระโดดผมแนะนำ
อ้าวไม่ต้องกระโดดเหรอเอาเดินได้เหรอนึกว่ามันเป็นท่องแท่ง
พี่เดินแบบปกติเลย
ก็มันเป็นแท่งแท่ง อ้าวพี่ตายเหรอ
พี่ก็เดินวนอ่ะ
อ้าว
ใช่พี่ผมก็ตามกัน พี่เดินกระโดดทำไม
อ้าวก็
เอาจริงพี่มันก็ตกได้นะมันก็ตกได้แต่โอกาสตกยากมาก โอกาสตกมันน้อยอ่ะ แล้วพี่ก็เดินกระโดดก็เอาทำอะไรอ่ะ
เออ
มันกระโดดได้นะพี่ตอนที่เราไฟกับบอสอ่ะ
ก็มันเป็น
มันกระโดดได้
พี่เห็นมันเป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วแบบพี่ก็เลยรู้สึกว่าพอมันเป็นสี่เหลี่ยมๆเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกระโดดอ่ะพี่ปิดเสียงเพลงก่อนนะโอเค
ใช่พี่เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
เน่เดินเข้ามา หาอะไรไม่เจอเลย เดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยวผมปักเสาให้เพิ่มโอเค
นี่เห็นเสาเห็นละเห็นละเห็นละอยู่หลังเสาละ โอเค เสาเดิม เชียบ
ใช่
The last order คือมันจะเป็นลาวาเราก็ต้องหลบลาวา
ไม่พี่ลาวามันเอาไว้แบบถ้าเราตกลงไปบนลาวาเราก็จะตกลาวาไม่พุ่งขึ้นมาพี่มันไม่พุ่ง
อืม
พี่ก็ต้องแค่หลบ คือเมื่อกี้บอสมันเล็งพี่พี่เลยพี่เลย
อะฮะ
<laughs> แล้วพี่โดดได้ไงผมก็เลยแบบเอ๊ะ
<laughs> โอเคบอสเล็งพี่พี่ก็ต้องเดินรอบๆวงกลมนั้นแล้ววงกลมนั้นมันจะมีหายไปไหมจะต้องวิ่งมาหลังเสาไหมหรือไม่
ไม่หายไม่หายพี่
โอเค
พี่ก็พี่เดินวนๆอย่าตกลาวาก็พอแค่นั้นแหละ
โอเคโอเคได้ได้เดี๋ยววนซ้ายวนขวา
เดี๋ยวยิงบอสเอง
ได้ได้ได้
แล้วพี่มันจะมีช่วงหนึ่งที่บอสมันจะโยนระเบิดแบบสี่ทิศ พี่ก็ต้องอยู่ตรงกลางระเบิดนะพี่
โอเคให้อยู่ระหว่าง
แม่หมายเดินไปตรงระเบิดนะพี่อยู่แบบระหว่างกลางไหม
<laughs> โอเคโอเค
ผมอธิบายยากซะหน่อย
เข้าใจได้รับทราบครับ
โอเคครับ
<laughs> อุ้ย
พี่พี่พี่ขึ้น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 
ขึ้นขึ้นขึ้น อ่ะขึ้นแล้วใช่ไหมขึ้นแล้ว
เอาพี่บอสมันเล็งพี่อีกแล้วอ่ะระวังพี่หลบหลบหลบพี่เดินไปเรื่อยๆพี่เดินไปเรื่อยๆพี่เดินไปเรื่อยๆอย่าหยุดเลย
ขึ้นแล้ว เออไม่เป็นไร อ่ะ อ่ะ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  อ่ะอย่าหยุดอย่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวพี่ตาย ผมไม่อยากให้พี่ตาย
โอเคเปล่าประเด็นคือมันเป็นวงกลมเดินยาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันเดินยากมาก
พี่ระวังพี่เดินไปเรื่อยๆเลย
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่เอออ่ะอ่ะเออแป๊บหนึ่งโอ๊ยโอ๊ยมันทำไม
พี่เดินไปพี่พี่พี่เดินเดิน
เดินเดิน โอ๊ยโอ๊ยมันเดินเอียงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเล็งผมแล้วตอนนี้มันเล็งผมแล้ว
อ้าวเล็งน้อง
พี่ไม่ต้องเดินแล้วพี่ยิงพี่ถือปืนเลย
ยิงยังไงอ่ะกดยิง
<laughs> พี่ยิงพี่ยิงลาวากดไปที่ตัวบอสโอเคแบบนั้นแหละ
อ่า
นี่พี่อยู่ระหว่างกลางนี้แบบนี้แบบนี้โอเค
โอเค
แบบนั้นแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่หลบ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 
โอ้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 หลบหลบ
หลบก่อนหลบก่อน อ่ะตอนนี้พี่ไม่ต้องยิงพี่ไม่ต้องยิงพี่ไม่ต้องยิง
โอเคพี่ไม่ต้องยิง
เดี๋ยวยิงเองแล้วพี่หลบไปเรื่อยๆพี่
อ่าฮะ อ้าว
เออเหอะ
เออเออเอออ่าฮะ
พี่มาได้แล้วมาได้แล้ว
โอเค ปึ๊บปึ๊บ อ่าฮะ โอ้โอ้โอ้ฉันจะลงไหมเนี่ยฉันจะไม่ลงลาวาสิเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนอ้าวอ้าวเธอโอ้
พี่พี่พี่บอสตามพี่เดิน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 เลยเดินแบบไม่ต้องกระโดด
โอ้ โอ้ โอ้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 มันตกหลุมนะ
พี่เดินแบบไม่ต้องสนใจบอสอะ ผมไม่อยากให้พี่ตายพี่โนได
พี่ก็ไม่อยาก พี่ก็ไม่อยาก
พี่โนเอเวอร์ได
พี่ก็ไม่อยากตาย นะ
ผมพูดถูกหรือไม่บอกเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้เลย พี่รู้ไหมไอ้บอสตัวเนี้ยมันเป็นบอสถือมีดพี่
เอาเหรอ เดี๋ยวนะมันเป็นบอส
รูปทรงมันเป็นบอสถือมีดอะ
มันเป็นบอสที่ฟันพวกเราตายใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ่า
หรือมั้ง
มันเป็นบอสที่ฟันที่พี่ทำคลิปล่าสุดแล้วมันฟันอ่ะมันเดินออกมาฟันอ่ะ
ใช่พี่ใช่
อืม
ที่มันจับมีดไล่ฟันทั้งห้องเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ฉับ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 เลยวิ่งหลังวิ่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 งเริ่มดีขึ้นละเริ่มวิ่งโค้งโค้งโอ้โอ้โอ้เอาน้อง
ผมตกลาวาพี่
น้อง โอ้ my god
พี่ยิงมาเลยยิงมาเลย
เดี๋ยว ไหนลองยิงสิ
อ่ะพี่ตาย
เอาโดนอะไรตาย
เพราะว่าอีกนานนะพี่อีกนานเลย พี่ลบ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 พี่ลบลบ
ลบอยู่ลบอยู่ลบอยู่
อยู่ตรงกลางระหว่างระเบิดอ่ะเอออยู่แบบพี่
มันตรง เออตรงกลางปะเนี่ย
พี่ดูระเบิดด้วยอ่ะพี่ลบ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 เออผมตกลาวาช่วยด้วย
ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้น้องกระโดดขึ้นทันปะตายปะเนี่ย
ตายพี่ตาย
โอ้ my god
พี่ก็ยิงไปเรื่อยๆเลยผมเชื่อว่าพี่ทำได้พี่ก็แค่อยู่ระหว่างกลางระเบิดแค่นั้นแหละ
อ่ะฮะ
ผมเชื่อพี่
อ่าฮะ เราตายแล้วมองเห็นพี่ไหมเนี่ย
ไม่เห็นหรอกพี่
เอาเราไม่เห็นเหรอทำไมมันดับอ่ะ ตายเหรอทำไมพี่ตายอ่ะ
อ้าว พี่ตาย ใช่พี่ตาย
ตายได้ไงอ่ะ
พี่โดนระเบิดไง
ก็หลบอยู่ข้างระเบิดแล้วโดนสะเก็ดแน่เลย ยิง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  ช่วยได้ไหมอ้า
พี่หลบหลบหลบบอสอันนี้พี่วิ่งพี่เดินหลบบอสเลย
นี่ อ่ะฮะอ่ะฮะ
เดี๋ยวผมยิงเอง ตอนนี้มันเล็งผมแล้ว ไอ้บอสไม่ดี
วัดนิสัยไม่ดี
พี่หลบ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 
ลบอยู่ลบอยู่
พี่ดูเลือดตัวเองด้วยเดี๋ยวพี่ตายพี่หลบหลบหลบ
โอ้ยเลือดทำไมพี่โดนยิงล่ะ อ้า
พี่หลบพี่เดินอันนี้พี่เดินเลยพี่เดินเลยพี่เดินเลย
อ้า
พี่อะไรวะ
ทำไมพี่ตายล่ะอ๋อเลือดอยู่ข้างบนตรงนี้นี่เอง อ๋อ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 ให้เดินวนไปวนมาเลือดกำลังขึ้นโอ้ยโอ้ยเขียวละเขียวละเลือดกำลังขึ้น
พี่เดินหลบบอสอ่ะพี่ต้องหลบ
อ๋อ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  เลือดเขียวละเลือดเขียวละขึ้นเฮ้ยเลือดมัน recover เองได้ว่ะ
พี่อยู่กลางระเบิดอยู่กลางระเบิดพี่ดูบอสด้วย ดูบอสแล้วหลบ ดูดูดู
กลางระ คือประเด็นคือพี่กลัวอยู่กลางระเบิดพี่หลบอยู่ตรงนี้แล้วแล้วพี่ร่วง เดี๋ยว ได้ปะ
ไปเรื่อยๆพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
โดน
อ๋อ
หรือเปล่านะ
อ๋อไม่เจอไม่เจอ
พี่ไม่ต้องยิงพี่หลบ
อ๋อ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 ยาก
พี่หลบระหว่างกลางหลบอยู่ระหว่างกลาง
ยาก เนี่ยได้อยู่ตรงกลางแล้วเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่ หลบนะตามต่อไปพี่หลบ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 
หลบอยู่หลบอยู่หลบได้แล้ว
ผมไม่อยากให้พี่ตายจริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหลบอยู่เดี๋ยวทั้ง ไม่ตายไม่ตายดูอยู่ดูอยู่ โอ้ยโอ้ยเลือด โอ้ย
พี่ลบลบลบ
หลบได้ละเอ๊ะ
reset หรือไม่ก็แล้วแต่พี่นะพี่
อะไรนะ อันนี้
พี่จะกด reset หรือแล้วแต่นะพี่เดี๋ยว
อันนี้ อันนี้ อันนี้เราชนะแล้วเหรอ
ใช่พี่ชนะแล้ว
เย้ในที่สุดเย้
เยเล่นทั้งหมด8 รอบเย
เย้แปดรอบเย้
แต่รอบแล้วผ่าน auto ผมเล่นประมาณ12เนี่ยแหละที่จำได้แล้วมั้ง
จริงจริงเหรอยังโหดพี่เอขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณครับทานข้าวด้วยไปแล้วบ๊ายบาย
ครับครับโอเคครับโอเคครับ
บาย น่ากลัว <laughs> บาย โอเคโอเค วางสายแล้วจ้ะโอเคโอเคบาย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 จ้า
โอเคโอเคครับ <laughs>